ดีที่ศาลพิพากษาว่า พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ที่แก้ไขใหม่ มิได้ เป็นกฎหมายที่บัญญัติภายหลัง ให้การกระทำไม่เป็นความผิดต่อไป เพียงแต่เปลี่ยนฐานความผิดจาก ข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดฐาน อนาจาร โดยล่วงล้ำเท่านั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่หกแปดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์นางสอเสือ โจทก์ร่วม นายลอเรือจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบหก ระหว่างพิจารณานางสอเสือมารดาของผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เยาว์ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ศาลชั้นต้นอนุญาต และยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน สองแสน บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันกระทำความผิดเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ร่วม จำเลยให้การปฏิเสธ และให้การในคดีส่วนแพ่งขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละหกปีรวมสองกระทงรวมจำคุกสิบสองปี กับให้จำเลยชำระเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่ผู้เสียหายจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด เดิม เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละสองปีรวมสองกระทงจำคุกสี่ปี ให้จำเลยชำระเงิน เจ็ดหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ผู้เสียหาย นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นข้าราชธรรมเนียมทั้งสองศาลให้เป็นพับโจทก์ฎีกาศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าการกระทำของจำเลยเป็นการข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหายหรือไม่เห็นว่า แม้นผู้เสียหายมีความพิการทางสมองแต่ยังพอสื่อสารได้ ทั้งขณะเกิดเหตุ ก็ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้เสียหายจึงน่าจะเข้าใจพฤติกรรมที่จำเลยกระทำต่อตนได้การกระทำของจำเลยทั้งสองครั้งนั้นผู้เสียหายเบิกความยืนยันว่า จำเลยใช้มือล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหายจนผู้เสียหายรู้สึกเจ็บ ย่อมแสดงให้เห็นว่ามีการใช้นิ้วมือ ล่วงล้ำสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหายแล้วพอมิฉะนั้นแล้ว ไม่น่าจะทำให้ผู้เสียหายรู้สึกเจ็บที่ อวัยวะเพศได้ ผู้เสียหายเบิกความว่าเหตุที่ยินยอมให้จำเลยล่วงละเมิดทางเพศและไม่กล้าบอกคนอื่นเพราะกลัวคำขู่ของจำเลยดังนั้น จำเลยจึงไม่มีความจำเป็นต้องใช้กำลังบังคับผู้เสียหาย การที่ผู้เสียหายรู้สึกเจ็บที่อวัยวะเพศอาจเกิดจากผู้เสียหายยังไม่เคยผ่านการร่วมประเวณีมาก่อน ประกอบกับจำเลย ใช้นิ้วสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหาย จึงทำให้ตรวจไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือรอยฉีกขาดที่เยื่อพรหมจารี และอวัยวะเพศภายนอก ส่วนการกระทำครั้งแรกที่ผู้เสียหายมีประจำเดือนนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งยืนยันว่าจำเลยจะไม่ได้ใช้นิ้วสอดใส่เข้าใน อวัยวะเพศของผู้เสียหาย ส่วนการกระทำ ส่วนการกระทำครั้งที่สองแม้นไม่ปรากฏว่าผู้เสียหายแต่งกายอย่างไร แต่ไม่ว่าผู้เสียหายจะสวมกระโปรงหรือนุ่งกางเกงก็ตาม หากจำเลยประสงค์จะล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหายแล้วย่อมต้องดิ้นรนฉวยโอกาสจนได้เช่นเดียวกันกับการกระทำครั้งก่อนๆในวันดังกล่าวก็ได้ความว่า ผู้เสียหาย นั่งถอนงอกผมนั่งถอนผมงอกให้จำเลยอยู่ใน อยู่เป็นระยะเวลาพอสมควร ย่อมอยู่ในวิสัยที่จำเลยจะหาโอกาสได้ไม่ยากแม้นบริเวณที่เกิดเหตุ มีนางสาวปอปาอยู่ด้วยแต่นางสาวปอปา ก็ไม่ได้เฝ้าดูเหตุการณ์โดยตลอด นางสาวปอปายังเบิกความสนับสนุนด้วยว่าในวันดังกล่าวสังเหตุสังเกตเห็นความผิดปกติระหว่างจำเลยกับผู้เสียหายดังนี้ พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมาย่อมรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำต่อผู้เสียหายโดยวิธีสอดใส่นิ้วเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหาย ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยดังกล่าวเป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่เห็นว่า แม้นในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกใช้บังคับ โดยมาตราสามให้เพิ่มความ ต่อไปนี้เป็น อนุสิบแปดของมาตราหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายอาญาอนุสิบแปด กระทำชำเราหมายความว่ากระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำ โดยการใช้ อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำ อวัยวะเพศทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น มาตราสี่ให้ยกเลิกความในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกแห่งประมวลกฎหมายอาญา และให้ใช้ความใหม่แทน แต่ความใหม่ มิได้บัญญัติให้การใช้สิ่งอื่นใดกระทำกับอวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้อื่น เป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา และมาตราแปดให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นวรรคสอง วรรคสามและวรรคสี่ของมาตราเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญา โดยวรรคสองบัญญัติว่า ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยใช้วัตถุหรือ อวัยวะอื่นซึ่งมิใช่อวัยวะเพศล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักของบุคคลนั้น ผู้กระทำต้องระวังโทษ ดังนั้น จากบทบัญญัติของกฎหมายที่แก้ไขใหม่ดังกล่าวยังคงบัญญัติว่าการกระทำโดยใช้วัตถุหรืออวัยวะอื่นซึ่งมิใช่อวัยวะเพศล่วงล้ำ อวัยวะเพศหรือทวารหนักของผู้อื่นยังเป็นความผิดอยู่ มิได้เป็นเรื่องที่กฎหมายที่บัญญัติในภายหลังบัญญัติให้การกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป ตามประมวลกฎหมายยามาตราสองวรรคสอง เพียงแต่เปลี่ยนฐานความผิดจากข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดฐานอนาจารโดยล่วงล้ำเท่านั้น ซึ่งตามสภาพทางธรรมชาติในการกระทำความผิดของจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคสองที่แก้ไขใหม่ เป็นคุณแก่จำเลยมากกว่าการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่งเดิม การปรับบทลงโทษจำเลยตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสองที่แก้ไขใหม่ จึงเป็นคุณแก่จำเลยมากกว่า แต่โทษตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่งเดิมซึ่งใช้บังคับในขณะที่จำเลยกระทำความผิด มีระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ แปดพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท ส่วนโทษตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสองที่แก้ไขใหม่ มีระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท เห็นได้ว่า กฎหมายเดิมและกฎหมายที่แก้ไขใหม่มีระหว่างโทษจำคุกเท่ากัน แต่โทษปรับตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่มีระหว่างโทษปรับที่สูงกว่าโทษปรับตามกฎหมายเดิม ถือต้องถือว่า กฎหมายที่แก้ไขใหม่ไม่เป็นคุณแก่จำเลยในส่วนนี้จึงต้องลงโทษจำเลยตามกฎหมายเดิมซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดบังคับแก่จำเลย อันเป็นการใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่จำเลยไม่ว่าในทางใดตามประมวลกฎหมายยามาตราสาม พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสองที่แก้ไขใหม่ โดยให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่งเดิม การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละ สี่ ปี รวมสองกระทง รวมจำคุก แปด ปี นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายนี้ อนุสิบแปด กระทำชำเราหมายความว่า กระทำ เพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำอวัยวะเพศ ทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น ประมวลกฎหมายอาญามาตราสอง บุคคลจักต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย มาตราสองวรรคสอง ถ้าตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้วก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้น ถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลง ประมวลกฎหมายอาญามาตราสาม ถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้ในภายหลังกระทำความผิด ให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใดเว้นแต่คดีที่ถึงคดีถึงที่สุดแล้ว แต่ในคดี แต่ในกรณีคดีถึงที่สุดแล้วดังต่อไปนี้มาตราสามอนุหนึ่ง ถ้าผู้กระทำความผิดยังไม่ได้รับโทษหรือกำลังรับโทษอยู่และโทษที่กำหนดตามคำพิพากษา หนักกว่าโทษที่กำหนดตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง เมื่อสำนวนความปรากฏแก่ศาลหรือเมื่อผู้กระทำความผิด ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้น ผู้อนุบาลของผู้นั้นหรือพนักงานอัยการร้องขอ ให้ศาลกำหนดโทษเสียใหม่ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ในการที่ศาลจะกำหนดโทษใหม่นี้ถ้าปรากฏว่า ผู้กระทำความผิดได้รับโทษมาบ้างแล้วเมื่อได้คำนึงถึงโทษตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง หากเห็นเป็นการสมควร ศาลจะกำหนดโทษน้อยกว่าโทษขั้นต่ำที่กฎหมายที่บัญญัติในภายหลังกำหนดไว้ถ้าหากมีก็ได้ หรือถ้าเห็นว่าโทษที่ผู้กระทำความผิดได้รับมาแล้วเป็นการเพียงพอ ศาลจะปล่อยผู้กระทำความผิดไปก็ได้ มาตราสามอนุสอง ถ้าศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง แม้น ภายหลังโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดไม่ถึงประหารชีวิตให้งดการประหารชีวิตผู้กระทำความผิด และให้ถือว่าโทษประหารชีวิตตามคำพิพากษาได้เปลี่ยนเป็นโทษสูงสุดที่จะพึงลงได้ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเจ็ดสิบหก ผู้ใด ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปี และปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาทมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกวรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง ได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีถึงยี่สิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาท มาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกวรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้อาวุธ หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง หรือกระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคสี่ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำความผิดระหว่างคู่สมรสและคู่สมรสนั้นยังประสงค์ จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้ หรือจะกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมความประพฤติแทนการลงโทษก็ได้ ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกและคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ประสงค์จะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาต่อไป และประสงค์จะหย่า ให้คู่สมรสฝ่ายนั้นแจ้งให้ศาลทราบและให้ศาลแจ้งพนักงานอัยการให้ดำเนินการฟ้องหย่าให้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด ผู้ใด กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสอง ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง เป็นการกระทำโดยใช้อาวุธโดย ถ้าเป็นการกระทำโดยใช้วัตถุ หรือวัตหรืออวัยวะอื่นซึ่งมิใช่อวัยวะเพศ ล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนักของบุคคลนั้น ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปี ถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสาม ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคสองได้กระทำโดยทำให้ผู้ถูกกระทำเข้าใจว่าผู้กระทำมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถึง สี่แสน บาท มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสี่ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคสองได้กระทำโดยมีอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้อาวุธ หรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงหรือกระทำกับชายในลักษณะเดียวกัน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือจำคุกตลอดชีวิต